ครับตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับพี่โจ้แล้วก็ทีมงานครับสวัสดีครับพี่โจ้ครับเบนครับทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถที่พี่สร้างอยู่ไหนครับพี่
อยู่ด้านข้างเลยครับ
เย้ยโอ้ย อยู่นี่เหรอ เอาละฮะตอนนี้จอดกันเรียงรายครับห้าหกคันนี่คือรถอะไรครับพี่
จริงๆมันถ้าเรียกมันก็คือพวกรถก่อสร้างบังคับวิทยุทีนี้ว่ามันก็จะมีหลายรูปแบบ
ครับ
อาจจะเป็นหัวลากบ้างเป็นรถดัมบ้างหรือจะเป็นพวกรถเครื่องจักรหนักพวกรถขุด
อืม ครับ ครับ
รถดันดินอะไรเงี้ยครับผสมกัน
แต่ความสวยงามต้องบอกเลยว่า รถจริงกับรถที่เป็นรถวิทยุบังคับเนี่ยใกล้เคียงแค่ไหน
ครับ บางคันก็ถอดแบบจากรถจริงจะบอกว่าเหมือนเป๊ะก็ยากแต่อาจจะต้องบอกว่าเกือบคล้ายที่สุดแล้วกันนั่นเรียกว่าคล้ายดีกว่า
ถ้าพูดถึงการย่อขนาดเนี่ยย่อขนาดไหนครับ
อ่า ครับ เออหนึ่งต่อสิบสี่ครับ
โอ้โห
ครับจะเป็นไซส์
รายละเอียด detail นี่
ครับ
ถือว่าครบไหม
ก็ค่อนข้างครบนะฮะทำได้ใกล้เคียงเหมือนของจริง
ครับ
ที่สุดเท่าที่เขาจะพยายามแต่ละคนจะทำได้
มีรูปแบบอื่นๆให้ดูไหมครับ
มีครับเดี๋ยวด้านหลังนะฮะเดี๋ยวไปชมครับมีอีกหลายรูปแบบครับที่อยู่ด้านหลัง
ไปไปชมกันเลย
อ๋อและรถที่พี่โจและทีมงานสร้างขึ้นมานั้นก็คือรถก่อสร้างบังคับวิทยุนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีรถก่อสร้างครบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถลากรวมไปถึงรถขุดดินซึ่งรายละเอียดการตกแต่งต้องบอกเลยว่าสมจริงเอามากๆเลยนะครับแต่ว่าจะมาโชว์แค่นี้มันยังไม่อึ้งพอไปติดตามกันต่อว่ารถก่อสร้างบังคับวิทยุของทีมงานพี่โจนั้นจะมีความพิเศษอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชม
เอาละครับหลังจากที่เราจะทราบกันแล้วนะครับว่านี่คือรถก่อสร้างวิทยุบังคับ
ครับ
พี่โจ้ครับดูจากภายนอกมันเป็นยังไงอันนี้ตอนนี้
ก็ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเป็นรุ่นนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนที่บางท่านอาจจะเห็นมาตามท้องถนน
อ่า ของถนนที่เราเห็นทั่วไป
อ่าทั่วไป
มีไฟ
ครับ
มีกระจกหน้าที่คนไทยชอบแต่ง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าไทยสไตล์ไหม
ก็ประมาณนั้นนะที่ผมเห็นนะจะเรียกไทยสไตล์ก็ได้เพราะว่าเห็นแต่ละคันก็ประมาณนี้มีสติ๊กเกอร์ข้างมีสีสันบางโคนใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อ่า รายละเอียด detail ภายนอกนี่ถือว่าเป๊ะหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วมันมีอะไรอีกนอกจากนั้น
ก็จริงๆตัวเขาเองที่เขาทำได้เนี่ยนอกจากแต่งเป็นโมเดลโชว์กันแล้วเนี่ยมันก็ยังแบบว่ามีสตาร์ทเครื่องได้มีไฟมีเสียงหรือว่ายกกระบะดัมได้อะไรเงี้ยครับ
ขอชมหน่อยขอชมหน่อย เฮ้ย
อ่า
ยกดัง
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม ต้องบอกเลยนะนี่โจ้ฮะ
ครับ
ดำนี่เป๊ะเท่ากับรถจริงไหม
ได้อยู่นะก็สูงประมาณนี้นะ
อ้าวนี่คือของไทยนะ
ของไทยครับ
อ้าวเดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นบ้างมีอะไรบ้างพี่
ก็ถ้าเป็นรถดัมแบบเดียวกันก็ถ้าเป็นสายทางยุโรปหน่อย
อ่าอันนี้ไทย
อ่า
ฝั่งยุโรปเป็นไง
ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้หลายท่านถ้าดูใน YouTube ก็อาจจะมีทางทางเมืองนอกเล่นกันก็จะเป็นทรงประมาณนี้เยอะหน่อย
ครับอ่ะพี่มีอะไรอื่นอีกไหม
ก็ถ้านอกจากรถดัมแล้วก็จะมีพวกหัวลากหัวลากก็จะอยู่ทางโซนนู้น
โอ้โหโซนหัวลากไปดูไปดูไปดูกันเอาละครับท่านผู้ชมครับเราดูรถบรรทุกไทยรถบรรทุกนอกเรียบร้อยแล้วเรามาดูหัวลากหน่อย
อ่าหัวลาก อ่าหัวลาก
หัวลากนี่ท่านผู้ชมอยากจะบอกเลยว่า
ก็
ก่อนอื่นเนี่ยเห็นไหมฮะ มันมีไฟด้วย
ใช่ครับบางคันอย่างอย่างสองคันนั้นเนี่ยเขาก็จะทำสีหรือทำรูปแบบของตัวรถเนี่ยเลียนแบบบริษัทที่มีจริงๆรวมถึงเลข number รถด้วย
คล้ายแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับหน่อย
ซึ่งตรงนี้นะครับลากได้หลายอย่างแต่ตรงนู้นมีรถบรรทุกน้ำมันด้วย
มีอ่ะมีรถบรรทุกน้ำมันด้วย
อ้าวไปดูกันไปดูกัน นี่ฮะอุ้ยมันมีเพลาอ่ะ
อ่าครับ
ดูดิ
ใช่นี้ก็จะมีห้องเกียร์มีเพลาที่คล้ายกับรถจริงของจริงก็จะประมาณนี้ที่เราเคยเห็นอยู่ก็จะประมาณนี้
เป๊ะเลย ใช่ใช่ใช่ดูไปแล้วครับรถบรรทุกหลากหลายมากมายจริงๆตอนนี้มาเจอรถที่ทำเกี่ยวกับการก่อสร้างบ้าง
ครับ ครับผม
อันดับแรกคือที่เห็นก็คือ
เป็นรถตักดินนะครับ
รถตักดิน
อ่าเป็นรถตัก
นะฮะ ทุกอย่างนี่เหมือนเด๊ะเลย
ใช่ครับทั้งล้อทั้งอะไรพวกที่ตักบุ้งกี่ตักก็จะใหญ่ๆประมาณนี้
นะฮะ ครับ รถไถ
รถไถก็จะสไตล์ไทยๆหน่อย
อันนี้รถตัก
ใช่ครับ
อันนี้รถดัน
เป็นรถดัน
แล้วมีรถอะไรที่มันใช้งานได้บ้างไหม
ใช่ครับ จริงๆใช้งานได้ทุกคัน
อ่า
นะครับแล้วก็จะมี คนที่นิยมมากเลยก็คือพวกรถขุด
นี่ฮะรถขุดดินนะฮะอันนี้ขยับได้ไหม
สายรถขุด ขยับได้ฮะพวกนี้ขยับได้
ขยับ เฮ้ย
เพราะว่าการที่เขาทำงานเนี่ยก็จะเหมือนของจริงอะฮะมีกระบอกไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกท่อทางน้ำมันอะไรพวกนี้
พี่ทำยังไงนี่ประกอบเองหรือซื้อมาอะไรยังไงพี่
จริงๆรถประเภทนี้ก็มีสองแบบ
ฮะ
สำเร็จรูปก็มีสำเร็จรูปก็จะประมาณแบบนี้ ก็คือทั้งคันนี้ก็มีขาย
อืม
กับอันนี้เป็นฝีมือทางคนไทยของของในกลุ่มเราเองที่ก็ทำนะฮะทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณสร้างได้ไงมันซื้อของนอกมาประกอบหรือเปล่า
โอ้โหฝีมือคนไทย นั่นน่ะสิ
นะฮะจริงๆพวกนี้เขามีเครื่องจักรพวก ซี เอ็น ซี เขาขึ้นเองหมดกระบอกพวกนี้ก็ทำเองหมดของที่สั่งมาจริงๆก็มีแค่ท่อสายยางที่เขาไม่ได้ผลิตเองนอกนั้นเนี่ยเขาทำเองหมด
ครับ โอ้พี่โจต้องบอกเลยนะว่าของพี่ทุกคันทุกลำเนี่ยมันเหมือนจริงใช้งานได้จริงๆแล้วพี่นัดรวมตัวกันของกลุ่มของพี่เนี่ยเอาไว้ทำอะไรกัน
ครับ ที่นัดมาเล่นกันก็ประมาณเดือนละครั้งที่เราเจอกัน
เล่นอะไรอะพี่
ก็อย่างเช่นเรามีรถขุด
ครับ
ถูกไหมฮะรถตักรถดำแล้วอย่างน้อยหนึ่งเขาก็ขุดดินใส่กระบะดำไปสร้างทางสร้างถนนได้จำลอง
อ่า แสดงว่าพี่มีฐานจำลองอย่างนี้ด้วย
ก็มีฮะมีครับ
อ้าวพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
อ่า ได้ครับเชิญครับ
แหมต้องบอกเลยว่านอกจากจะสามารถบังคับให้รถวิ่งอย่างคล่องแคล่วสมจริงแล้วนะครับรถก่อสร้างบังคับวิทยุแต่ละคันนี่แหละครับก็ยังมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟหน้ารถการยกน้ำรถบรรทุกรวมไปถึงการบังคับในการขุดดินซึ่งรถที่เราเห็นไปนั้นก็มีทั้งที่ซื้อมาแบบสำเร็จรูปทั้งคันหรือจะผลิตชิ้นส่วนขึ้นมาเองแล้วเอามาประกอบเป็นชิ้นเป็นชิ้นนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมต่อไปทีมงานของพี่โจ้จะเอารถก่อสร้างบังคับวิทยุไปใช้งานจริงๆจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันต่อเลยครับคุณผู้ชม
เอาละครับเราย้ายออกมาด้านนอกครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมของกลุ่มก็คือตอนนี้มีรถตักดินมีรถบรรทุกดิน
ครับ
พี่จะจำลองอะไรตรงนี้
ตรงนี้จริงๆเราเราสร้างจำลองมาเป็นสนามเหมือนเป็นบ่อดินขึ้นมาให้รถพวกนี้มาวิ่งกันก็กิจกรรมวันนี้ที่ง่ายๆก็อาจจะขุดดินกันตรงนี้กันแล้วเดี๋ยวไปถมบ่อน้ำตรงนั้นกันเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วมีบ่อเดี๋ยวจะขยายสนามให้ใหญ่ขึ้น
ครับ อืม มีบ่อ ตอนนี้ตักดินแล้วครับ โอ้โหตักได้กระบุงใหญ่เลย
ทีนี้ การตักได้เยอะหรือว่าตักได้เร็วนี่ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับแล้ว
คันนู้นก็กำลังถอยนะตอนนี้ ไปแล้วคันนู้นไปแล้วนู่นนู่นนู่น เอาดินไปถมครับดินไปถมไปแล้วไปแล้วนู่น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 คันนู้นไปแล้วขึ้นสะพานขึ้นสะพานไปแล้วอ้าวโอ้โห คันนี้กำลังมา รถพ่วงถอยไปก่อนโอ้โห มันเหมือนจริงฮะ อ้าวมาแล้วคันนี้มาแล้วไปแล้วครับคันนี้น่าจะมาจากแถวนครปฐม
อ่าแน่มีบางคนใหญ่ๆมาเลย
มีบางคนใหญ่นี่มาจากนครปฐมนะ ผมขับได้ไหม
ใช่
ได้ครับ
อ้าวอ้าว
อ่าโอเคตอนนี้ยกน้ำอยู่
ดำดำดำก่อนดำก่อน
แหมพอเอารถก่อสร้างบังคับวิทยุมาใช้งานกับสนามจำลองที่เป็นบ่อดินแต่ละคันนี่แหละครับก็ทำหน้าที่ได้สมจริงราวกับมีคนขับอยู่ข้างในยังไงอย่างนั้นตอนนี้พี่สมจิตก็กำลังเพลิดเพลินกับการบังคับรถบรรทุกอย่างสนุกสนานต่อไปพี่สมจิตจะบังคับรถบรรทุกเอาดินไปถมบ่อน้ำไปเอาใจช่วยกันว่าพี่สมจิตจะทำได้หรือไม่
เอาละครับผมจะลองเอาดินไปถมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับ
ก็เดี๋ยวเดินหน้าทางนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวถอยหลังไปตรงใกล้ๆบ่อเดินหน้าหักซ้ายไป
อ๋อ
ตรงได้เลยครับตรงได้เลย
อ่าไปครับไปครับไปครับ ไปอีกหน่อยครับ
อีกได้ครับอีกได้ครับ
อ่าพอครับ
พอไหม
โอเคดันตัวนี้ขึ้นครับดันตัว
อ่าฮะดำ ดำนะครับดำแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถมบ่อครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอด นี่
เดินหน้าครับเดินหน้า
เดินหน้าครับ
อ่า
ดำลง เรียบร้อยครับเอาล่ะพี่ ขอถามหน่อยเถอะทุกอย่างมันใช้งานได้ดีมากแล้วเล่นก็สนุกด้วย
ครับ ครับ
แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันแพงแค่ไหนพี่
จริงๆถ้าเป็นรถเริ่มต้นเลยถ้าถูกที่สุดก็คือพวกรถหัวลากก่อน
รถหัวลาก
อ่ารถหัวลากมันก็จะมีทั้งของแบรนด์ทางญี่ปุ่นกับแบรนด์ทางจีน
ครับ ครับ
ก็ญี่ทางญี่ปุ่นก็อยู่เริ่มต้นก็ประมาณคันเกือบเกือบสองหมื่นบาท
อ่าฮะ
ถ้าทางจีนก็อาจจะประมาณหมื่นกว่าบาท
แล้วมาพูดถึงรถตักล่ะครับ
ตัวรถขุดก็มีทั้งรถสำเร็จและก็รถไทยอย่างที่บอกก็อยู่ประมาณสักหกหมื่นถึงแปดหมื่นบาท
ครับ หกหมื่นถึงแปดหมื่น
อ่าอันนี้คือเริ่มต้น
ถือว่าเป็นการรวมตัวกันเพื่อทำสิ่งที่ชื่นชอบเหมือนกันล่ะครับสำหรับชมรมรถก่อสร้างบังคับวิทยุในการตกแต่งรถก่อสร้างให้มีสภาพรถและการใช้งานให้เหมือนของจริงที่สุดนอกจากจะใจรักแล้วก็ยังต้องมีความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยล่ะครับสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชม
สุดยอดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของรถก่อสร้างวิทยุบังคับนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะชอบในรถที่มีความหรูความเท่ดูดีครับแต่คนกลุ่มนี้ครับเขาคิดต่างครับเพราะว่าเขาบอกว่ารถก่อสร้างวิทยุบังคับนั้นมันมีเสน่ห์ในตัวมีความสวยในตัวมีสไตล์เป็นของตัวเองครับและวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่โจ้และทีมงานมากๆนะครับโดยเฉพาะทีมงาน ซี อาร์ ซี ซี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ และผมขอการันตีว่ารถก่อสร้างวิทยุบังคับอึ้งทึ่งเสียว